นั่น
ใช่ป่ะ น่าจะใช่ว่ะ
ครับ ปากกามากินนะครับแล้วก็พกตะกร้อมาด้วยตัวหนึ่ง เอางงนะ
งง น่าจะใช่อ่ะน่าจะใช่
อันนี้ตะกร้อนะเหรอ
นะ
เอา แสดงว่า มันไม่ไปไหนมันอยู่ตรงเนี้ย
มัน มากินซ้ำ
งงครับตอนนี้
งงดิ
เอา เร็ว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  ม้วนม้วนม้วน ปั่นนะปั่นปั่นไปคันปั่น ไปคันปั่น เดี๋ยว เอ็นขาดครับวัดติดปลาด้วย ครับ เมื่อกี้พันอะไรนะ พันกันนี่เหรอ
มัน ไอ้นี่มั้ง
ขณะนี้นะครับทางช่องก็มีฟังก์ชัน Super Thanks นะครับหรือว่าขอบคุณนั่นเองครับอยู่ทางด้านล่างคลิปนะครับเป็นรูปหัวใจนะครับหากท่านใดนะครับต้องการที่จะสนับสนุนช่องโดยตรงนะครับก็สามารถเลือกจำนวนที่ระบุได้เลยนะครับแล้วก็กดซื้อและส่ง ก็จะเหมือนกับการโดเนทช่องนั่นเองนะครับทางนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมเดิมนะครับ เอพริล April's hunt วันนี้ก็ มาใหม่เดิมนะครับ ก็ช่วงนี้ปลาสร้อยก็ เข้าดีอยู่นะครับ ก็มาตามหาปลาสร้อยกันอีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังไม่มีที่ลงนะ หมายยังแฉะๆอยู่ ก็อยู่กับน้าเหมือนเดิมครับ นี่
ครับ ครับ
มาอ้อนน้าครับวันนี้
ตามเอพริล April's hunt นะครับ
<laughs> เป็นไงครับขายของเก่ง ครับวันนี้ก็จะตกเป็นคัน 4.5 เลยนะครับ จะเล่นระยะไกลเลย ก็เผื่อจะเจอปลาใหญ่บ้างนะครับ แล้วก็เหยื่อวันนี้นะครับเป็น ตัวเดิมนะครับเหยื่อตกปลาอิสระนะครับเดี๋ยวจะผสมแบบ นวดนิ่มกับบีบฝุ่นนะครับ สองอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวขอไปเซตอุปกรณ์กันนะครับ วันนี้จะตกเป็นแบบตะกั่ววิ่งนะครับผม โอเคครับก็พร้อมแล้วเดี๋ยวตกกันเลยครับ ชุด วันนี้มาเล่นกล้ามนะครับ น้ำหนักก็ไม่ใช่เล่นๆนะ คัน54 ไม่อยู่ นี่ ตรงนี้ก็ ลึกประมาณ4 เมตรนะครับน้ำ ก็ไม่ใช่เล่นๆเลย ตกน้ำลึกด้วยน้ำไหลด้วยนะครับ ไม่ง่ายนะครับ มาดูน้าอัดก่อน ตอนนี้ทุ่นยืนไม่อยู่ครับน้ำแรงโอ้ยสวยสวย อุ้ยย่าง
ของบัตเตอร์
หัวตะกัดนี่แหละ
ลืมของบัตเตอร์
<laughs> โอ้โหดึงจมเลยเว้ย วัดไม่ทัน
เขียวจนก็ผมแล้ว
โอ้
เอ้ยกามาแล้ว
เอาลงก่อน นี่ครับ กาดำครับกาดำ รักล็อกร้องเลย
เออที่เปิดนี่ที่เปิดหน้าลอก
นี่แหละไซส์แบบนี้หน้าหน่อย ลาปลาด้วย โอ้ย เอาสักสองสามตัว
มีกี่รอบ
แล้วมาไงตัวหนึ่งแต่ก็
เมื่อวานขายไง
อ้าว
เมื่อวานจำได้ไหม
แล้วมันเกี่ยวปลามาด้วยเหรอ
หลุด หรือมันตัวนั้นจน ที่มันกินผมไปอ่ะ
เฮ้ย
ที่แบบลากไปวันนั้นน่ะ
นั่น
ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะ
นะครับ ปากกามากินนะครับแล้วก็พกตะกร้อมาด้วยตัวหนึ่ง เอางงแล้ว
งง น่าจะใช่ น่าจะใช่
อันนี้ตะกร้อนะเหรอ เอา แสดงว่ามันไม่ไปไหนมันอยู่ตรงเนี้ย
มันมากินซ้ำ
งงครับตอนนี้
งงดิ เอ็นแล้วสายเอ็นสายเอ็นหายด้วย
อ๋อตัวนี้กินเมื่อวันที่ขาดนะครับ
ใช่
ที่วัดแล้วสายขาดไป
ขาด
เร็ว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  ม้วนม้วนม้วน ปั่นนะปั่นปั่นไปคัดปั่น ไปคันปั่น ครับ เมื่อกี้พันอะไรนะ
ฮะ
พันกันนี่เหรอ
ไม่มัน ไอ้นี่มั้ง
ปลาติดตะกร้อขาดไปเลยครับดึงสายไปเลยเมื่อกี้
ปลาใหญ่ด้วยดิ
เอาแล้วมันเอาตะกร้อมาคืนด้วย
<laughs> งงไหม
งงไงผมยังงงเนี่ย
งงดิ ผมก็งงเลย
เฮ้ย
เป็นไม่ได้นะ
มันไม่เข็ดเบ็ดเลยหรือไง
ปากมันพวกนี้ปากมันปากมันจ่อยปากมัน
ปากเหนียวอะฮะ
เหนียว ไม่เกี่ยวหรอก
แต่มันไม่กี่วันเองนะ โอ้ เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวจะทิ่มมือเอา
อันนี้คือกินแต่ของใหม่นะ
ของใหม่
ไม่ได้เกี่ยวของเก่ามา
ของใหม่กินตัวใหม่อ่ะกินเบ็ดเนี่ยแต่ตัวนี้ใหม่เอ็นเนี่ย เอ็น 12 ปอนด์
โอ้
เอ็น12 ปอนด์
แปลกแปลก นะครับ ปลามีไซส์ขึ้นมาหนึ่งตัวแล้วนะครับปากกากินตะกร้อนะครับ เราก็ตามหาของเราต่อ วันนี้ไม่มองแล้วปลาสร้อยอ่ะ <laughs> ไม่มองแล้ว
แล้วมันเข้าน้อยอ่ะมันต้อยอ่ะได้ดูดีวิ มันช้ามา ปลาสตีซัดเลย ตัวใหญ่ด้วยไซส์ดีด้วย
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่จนได้ ปลาสร้อย <coughs> ช้อนเลย ยกไม่ได้ครับคันยาว ต้องช้อนเอา โถ่เอ้ยปลาสร้อยนั่นเองว่าจะไม่มองกันนะ ตัวแรกครับก็จะมาวัดอยู่เป็นชั่วโมง อยู่ สร้อย <laughs> เอ้ยยกแล้วนี่ กินแบบนี้อยู่ค่อยๆไหลลง ถ้ากินพรวดพลาดพรวดพลาดมันไม่ติด นี่ค่อยๆซึมลง ก็ครับปิดกล้องไว้ก็ได้สร้อยมาหนึ่งตัวครับ ว่าจะหาปลาใหญ่ๆบ้างนะไม่เจอนะครับ เอ้าก็มาอีกตัวครับ นะไม่เปิดกล้องนี่วัดติดดีจังเลย อันนี้คล้ายๆตะเพียนนะครับแต่ว่า มันจะเป็นแบบ ลายมันจะเป็นดำๆด้วยนะครับ เฮ้ยลูกปลาตะภาคหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้ยปิดกล้องเลยครับก็ มัน วัดไม่ค่อยติดนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะวัดติดนะครับ สร้อยเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็ขยับมาด้านขวานิดนึงนะครับเปลี่ยนจาก คัน 45 เหลือ 24 เพราะว่าทุ่นยืนไม่ได้ครับ น้ำมัน วนแรงมาก แล้วก็ตกเตะหมอตะกับตัวเล็กขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง อันนี้ นะ ไปเลยไป อยู่ดีๆทุ่นก็ยืนไม่อยู่นะ แล้ววัดก็ไม่ติดโอ้โห วัดเป็นร้อยครับอันนี้ ไม่ติดเลยติดไม่กี่ตัว วัดซะเลยดุกไอ้ดุกเสร็จแล้วมึงเสร็จโอ้ยหลุด <laughs> โอ้ my god โอ้ยเปิดกล้องอ่ะไม่ติดเลยครับไม่ เปิดวัดยังไงไม่ติดวันนี้ แบตหมดไปแล้วนะครับ ได้ปลาสร้อยมาอีกตัวหนึ่งครับ วันนี้กุ้มใจเลยครับ วัดเป็นร้อยครับวันนี้ก็ ถึงเวลากลับแล้วนะครับผม วันนี้ก็เจอปัญหาเยอะแยะเลยครับทั้ง น้ำแรงนะครับ แล้วก็ปลาเล็กกวน พอขยับ เข้ามาเป็น 4-5 ก็ทุ่นยืนไม่อยู่อีก นี่ก็ขยับมาเป็น 2-4 เลย ก็ได้มา2แต้มนะครับ ก็ปลาเล็กก็ยังตามเข้ามากวนอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูปลาลมนะครับวันนี้ก็ได้นิดหน่อยนะ ก็พอได้ทอดนะครับ ครับวันนี้ก็ได้นิดเดียวนะไม่เยอะ ปลาสร้อยไม่กี่ตัวนะครับ วันนี้วัดเป็นร้อยนะครับ ติดไม่กี่ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูปลาน้านะครับ นี่ของน้าของจริง ฮอตมา 2-3 วันแล้ว ครับดูนี่นะครับ ปลานะ ได้ปลากาด้วยวันนี้ ตะกร้อนะครับน้ำมาตั้งแต่เช้า โอ้โหยกไม่ขึ้นนะครับ ติดกิ่งไม้ด้วยนะ เอา ดูแค่นี้แล้วกันครับ ยกไม่ขึ้นนะ ก็ หลายตัวครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับผม ไปนะครับไปก่อนเดี๋ยวหาก่อนอ๋ออยู่นี่
สวัสดีครับ
นี่